โอเคโอ้โหสวัสดีครับหมอโอ้โห ไม่เจอหมอนานแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้มอมมอมมาแล้วมอมมา
ทำหลายวันแล้วนะผมว่า
โอ้
หวานแล้วกลับยังมืดมาก
สุดยอดสุดยอด จอดตรงไหนจ๊ะ
เรียบร้อยฝนฝนไม่ตกเลยเต้
ฝนตกฝนตกโอ้โหมอมมาเองขับเองเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดมาก เชิญครับโอ้โหสวัสดีครับ <laughs> เอ้วันนี้ทำไม โอ้มี คู่หูมาด้วยมอมมา เก้ากอสองหก ศูนย์สอง โอ้โหนึกว่ามาแค่สองสาว สวัสดีครับ โอ้เจ้าของหมู่มาด้วย สวัสดีครับท่านครับโอ้โหสาวเท่ไหมครับสาวเท่
เลขาค่ะเลขา
โอ้เลขานะจ๊ะ เชิญเลยจ้ะ
เลขาพอค่ะ
เลขา ให้หม่อมผมขับรถเองเลยนะ
ใช่ค่ะหนู
ถุงมือหน้ารถมาด้วยค่ะ โอ้โห
ดูมาช่วยเขา
ขอบคุณมากคุณหมอโอ้โหเกษียณแล้วมีประโยชน์เนี่ยสุดยอดเลย รอให้หม่อมลงจากรถไม่ลงทีเนี่ย
จะถ่ายวิดีโอตอนที่ลงจากรถ
ถ่ายตอนลงเนี่ยโอ้โห ลงแล้วลงแล้วอ่ะ
อ่าเชิญเสด็จ
<laughs> อ๋อโทรศัพท์อยู่ เออ <laughs> ถ่าย อัดวิดีโอด้วย พี่สาวเราอ่ะโอเค เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับโทรศัพท์เข้า